อีกหนึ่งเรื่องราวลึกลับเกี่ยวกับเสือสมิง สมัยที่มีการสร้างถนนตัดเส้นทางใหม่ขึ้นไปทางภาคเหนือเมื่อหลายสิบปีก่อน มีเสือออกมาดักลากคนไปกินอยู่ริมถนน เมื่อมีรถวิ่งผ่านเข้าไปแถบนั้น โดยพบรถยนต์ที่จอดทิ้งไว้อยู่ริมถนน จนพาไปพบเข้ากับซากศพ ที่ถูกเสือนั้นลากเข้าไปกินในป่า จนหายไปครึ่งตัว เชื่อว่าผู้ตายคงจอดรถลงมาทำอะไรสักอย่าง แล้วถูกเสือนั้นฆ่าตาย เพราะช่วงระหว่างทางนั้นมีแต่ป่าทึบ มันเคยเป็นทางผ่านของสัตว์ร้ายและเสือ ก่อนที่จะมีถนน ต่อมาอีกเพียงแค่3 วันเท่านั้น ก็เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกันขึ้นอีก มีการจอดรถและสภาพศพก็เหมือนกับรายแรกไม่มีผิดเพี้ยน เจ้าหน้าที่จึงมีการติดประกาศเตือนผู้ที่ใช้เส้นทางแห่งนี้ยามค่ำคืน รวมทั้งตั้งด่านเตือน ว่าห้ามจอดรถในยามค่ำคืนในป่าเด็ดขาด เพราะอาจจะถูกสัตว์ร้ายหรือเสือนั้นดักทำร้ายเอาได้ แต่ก็ยังมีคนตายต่อมาเรื่อยๆไม่มีหยุด จนต่อมาเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปตั้งด่านอยู่ในกลางป่าลึก ถึง2 จุดเพื่อระวังภัย และดักสัตว์หรือเสือไม่ให้ออกมาทำร้ายคนได้อีก แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เพราะยังมีคนตายอยู่อย่างเช่นเดิม โดยสังเกตว่าคนที่ตายส่วนมากนั้นจะเป็นคนขับรถส่งของ ที่ต้องผ่านเส้นทางนี้เป็นประจำ เจ้าหน้าที่เลยต้องใช้กำลังออกลาดตระเวนตลอดเส้นทาง ที่คาดว่าจะมีเสือออกมาเพ่นพ่าน แต่ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติใดๆ แถมยังมีคนจอดรถลงมาให้เสือกินอีกจนได้ เกิดอะไรขึ้นกับคนเหล่านั้นไม่มีใครทราบ ในคืนวันหนึ่ง ก็มีคนขับรถพ่วงวิ่งมาด้วยความเร็ว มาจอดขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ ทราบว่าเด็กรถที่มาด้วยกันนั้นถูกเสือลากเข้าไปกินในป่า เมื่อไปตรวจสอบก็ไปพบกับศพที่ถูกลากเข้าไปกัดกินในป่าไม่ลึกมากนัก สภาพเวอะหวะสยดสยอง คนขับเล่าว่าขณะที่ขับรถมาเข้าสู่ช่วงกลางป่า ก็พบว่ามีหญิงสาวยืนโบกรถอยู่ริมถนน เหมือนกับว่าต้องการความช่วยเหลือ เด็กรถจึงบอกให้ตนนั้นจอดรถเพื่อที่จะลงไปถามไถ่ ไม่ได้เอะใจว่าหญิงสาวนั่นมาทำอะไรดึกๆดื่นๆกลางป่าอย่างนี้ พอเด็กรถลงจากรถไปได้สักครู่ ตนก็หันไปมองที่กระจกหลัง ก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะเห็นเด็กรถนั่นกำลังถูกเสือขย่ำอยู่ทางด้านหลังรถ ไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนั้นหายไปไหนแล้ว ก็ตกใจรีบเหยียบคันเร่งรถหนีทันที เสือนั่นมันหันมามองก่อนที่จะออกตัววิ่งไล่ตามรถมาติดๆ จนความเร็วของรถนั้นเพิ่มขึ้นและหนีรอดมาได้ แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อมากนัก ว่าจะมีหญิงสาวมาโบกรถแล้วกลายเป็นเสือไปได้ แต่ก็มีบางคนที่ยังเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ เพราะเหยื่อทุกคนจะจอดรถอยู่ริมถนน ก่อนที่จะกลายเป็นศพเหมือนกันทุกราย ต่อมาเจ้าหน้าที่ก็ได้แยกย้ายกันออกเป็นสองกลุ่ม ออกหาและตามล่าเสือตัวนั้น เจ้าหน้าที่ที่เชื่อว่าหญิงสาวนั่นเป็นเสือสมิงมีเพียงแค่ 2-3 คนเท่านั้น เพราะเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาบ้างจากปู่ย่าตายายของตน แต่อีกส่วนหนึ่งนั้นไม่เชื่อ ก็เลยแยกย้ายออกเป็นหลายกลุ่ม เจ้าหน้าที่3คนพากันไปสำรวจร่องรอยของเสือ ว่าใช่เสือตัวเดียวกันหรือไม่ ก่อนที่จะพากันไปทำนั่งห้างบนต้นไม้ ในบริเวณที่พบร่องรอยของเสือที่ทิ้งไว้ให้เห็น อีกหลายกลุ่มก็แยกย้ายกันไป ตามทางที่คิดว่าเสือนั้นจะผ่าน ความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตามล่าเสือนั่น เสือเลยไม่ออกมาให้เห็น เมื่อหลายวันเข้าก็ไม่มีวี่แววของเสือกินคน จนล่วงเลยมาเข้าคืนที่5เจ้าหน้าที่6นายก็ยังคงใช้รถลาดตระเวนอยู่ตลอดเส้นทาง จนพบเข้ากับหญิงสาวที่ยืนโบกรถอยู่ข้างทางกลางป่า ต่างก็พากันแปลกใจมากว่าหญิงสาวนั่นมาจากไหนถึงมายืนโบกรถอยู่ดึกๆดื่นๆแบบนี้ได้ คำพูดของคนขับรถพ่วงก็แวบเข้ามาในหัวทันที แต่ก็ยังไม่เชื่อสนิทใจมากนัก เลยพากันจอดรถเพื่อที่จะถามไถ่ พอเห็นว่าไฟหน้ารถนั้นหรี่ลงแล้ว หญิงสาวก็เห็นเจ้าหน้าที่ทั้ง6พร้อมกับอาวุธครบมือ ก็คงจะเห็นท่าว่าไม่ดีแน่ จึงรีบถอยหลังกรูด เดินก้มหน้าเดินดิ่งแล้ววิ่งหนีเข้าป่าข้างทางไปทันที เจ้าหน้าที่ที่พากันร้องเรียกก็ไม่ยอมหยุด จนหญิงสาวนั้นวิ่งหายลับเข้าไปในป่าที่มืดมิดอยู่เบื้องหน้า แต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนตามไปแต่อย่างใด จนรุ่งเช้าก็ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องว่าพบหญิงสาวในป่า เลยได้คิดว่าจะพิสูจน์อะไรบางอย่างขึ้น จึงได้พากันไปทำนั่งห้างดักรออยู่บนต้นไม้หลายจุด โดยไปขอยืมลูกหมูจากชาวบ้านมา3ตัว ผูกไว้ตามจุดที่วางแผนกันเอาไว้ เพราะลูกหมูจะร้องเสียงดังมากเมื่อหิวนม เสือที่หิวโซมาหลายวันต้องได้ยินและออกมาหาเหยื่อแน่นอน พอโพล้เพล้ก็รีบแยกย้ายกันขึ้นไปบนนั่งห้าง ขณะเดียวกันไม่ดึกมากนัก ยังมีเจ้าหน้าที่ที่ขับรถลาดตระเวนอยู่อีกกลุ่ม มาถึงช่วงกลางป่าก็พบเข้ากับหญิงสาว ยืนโบกมืออยู่ข้างถนนอีก เลยพากันยกปืนขึ้นแต่ยังไม่กล้าที่จะยิงเพราะเกรงว่าจะผิดพลาดหากไม่ใช่อย่างที่คิดกัน แต่ไม่ยอมจอดรถเด็ดขาดพยายามเร่งเครื่องขับเลี่ยงออกทางด้านขวาและเปิดไฟเตือนเป็นระยะระยะ หญิงสาวนั่นทำท่าจะวิ่งตามรถ เมื่อเห็นว่ารถจะวิ่งผ่านด้วยความเร็ว ก็ลงคานสี่เท้าแล้วก็วิ่งกระโจนตามมาติดๆเจ้าหน้าที่ตกใจร้องลั่นรีบเหยียบคันเร่งหนีลืมใช้ปืนในมือไปเสียสนิท เพราะไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน เมื่อไม่ได้เหยื่อตามที่คิดไว้ความหิวโหยก็เพิ่มทวีคูณมากขึ้น ลูกหมูสามตัวก็ส่งเสียงร้องดังลั่นเพราะหิวนม ยิ่งร้องเสียงดังยิ่งเข้าแผนเจ้าหน้าที่ที่วางไว้ นั่งห้างบนต้นไม้ 4-5 ต้นที่เรียงรายไปทั่วตามแผน มีเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธปืนอยู่ด้านบน เสียงแมลงปีกแข็งที่กรีดร้องเสียงดังลั่นกลับเงียบลงอย่างกระทันหัน ลูกหมูสามตัวเริ่มดิ้นกระสับกระส่าย ร้องเสียงดังมากขึ้นไปอีกเหมือนกับตกใจกลัวอะไรบางอย่าง ทุกคนสาดสายตาฝ่าความมืดไปรอบๆว่าเกิดอะไรขึ้น ลมพัดเบาๆก็หอบเอากลิ่นสาบสางโชยมาเข้าจมูกจนแทบจะสำลัก เพราะกลิ่นมันไม่ต่างจากกลิ่นของซากศพ มีบางอย่างเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว มุ่งตรงมาที่ลูกหมูตัวที่อยู่ใกล้ที่สุด ร่างของหญิงสาวที่ทุกคนนั้นเห็น วิ่งพุ่งกระโจนเข้าหาเหยื่อทันทีท่ามกลางความตกตะลึงของเจ้าหน้าที่ เพราะหญิงสาวนั่นกลายร่างเป็นเสือลายพาดก่อนไปต่อหน้าต่อตา กระโจนเข้าขย่ำลำคอลูกหมูชะตาขาด ที่ดิ้นรนสุดชีวิต จนตายคาคมเขี้ยวของเสือที่หิวโซนั่น เสียงตะโกนร้องลั่นสั่งให้สับไกปืนใส่เสือสมิงนั่น จนเสียงปืนเริ่มดังสนั่นลั่นป่าไปหมด ดูว่าจะไม่มีทางรอดจากคมเขี้ยวของกระสุนปืนไปได้แน่ เสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดปนกับเสียงปืน ดังอยู่เกือบ10 นาทีจึงสงบลง ก็เห็นร่างของเสือลายพาดก่อนตัวใหญ่นั่น นอนตายจมกองเลือดอยู่ใกล้ๆลูกหมูชะตาขาดนั่น ร่างทั้งร่างนั้นพรุนไปด้วยลูกกระสุน เลือดไหลโกรกนองทั่วพื้น เมื่อเวลาผ่านมาเรื่องราวการพบเจอคนตายอยู่กลางเส้นทาง ก็เลือนลางหายไปตามกาลเวลาและรถลาก็เริ่มจะเพิ่มมากขึ้นแต่เรื่องของเสือสมิงบนถนนเส้นทางสายขึ้นเหนือนั้น ยังคงอยู่ในความทรงจำ และเล่าขานกันต่อๆมาของเจ้าหน้าที่ ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นทุกนาย